โอ้โหนี่เขาหยิบออกมาแล้วนู่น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 ว้าวว้าว เฮ้ย ไปเดี๋ยวพาวันนี้พาไปเขาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำเมือง มาตอนนี้อยู่ที่ ฮอกไกโดครับเรามาตลาดขายพวกอาหารทะเลนะครับอากาศกำลังเย็นๆนะเนี่ยน่าจะประมาณสัก-1 -2 ประมาณนี้ 18,000กล่องนี้เกือบ 5,000 เป็นเงินไทยเกือบ 5,000 บาท
ใช่
ฝากมึงไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ต้องถือ ไอ้ยูเดี๋ยว come back เดี๋ยว come back เดี๋ยว come back เดี๋ยวเดินกลับมา
โอเค
โอเคฝากไว้ก่อนโอเค thank you come back
ฟังรู้เรื่อง
ภาษากายเว้ย
ภาษากาย
キンクラそれは花咲ガニ。
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้โอ้โหนี่หยิบออกมาแล้วนู่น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 ว้าวว้าว เฮ้ย โอ้ย ใหญ่มาก มันใหญ่มาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ありがとうございます。
นี่ตัวสวัสดีมา เทเข้าไปปึ๊บนี่นิดนึง อันนี้เขาเรียกว่า ซีอิ๊ว อันนี้เขาเรียกว่า ผงปรุงรส แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่กินเขาต้องกินเกลือนิดๆนี่ เกลือ จงรักษาความดีให้ได้เท่ากับเกลือรักษาความเค็ม เนี่ยแล้วจิ้มเบาๆจิ้มเบาๆเนี่ยจิ้มเบาๆปึ๊บ
อันนี้หนูฝาก
เป็นมาก น้ำหนักกูขึ้นแน่เลยอ่ะ เป็น ไม่ต้องกินน้ำตาลไปกินข้าวเถอะ เฮ้ยตอนนี้เรามาที่ศาลเจ้าครับสัญลักษณ์ของศาลเจ้าจะมีท่อนไม้อย่างเงี้ย ข้างบนเป็นประตูอย่างเงี้ยเป็นท่อนไม้ ก็จะรู้ว่าเป็นศาลเจ้า นะครับก็เดี๋ยวเราจะไป ขอพรเทพเจ้ากัน ขอพรเทพเจ้าในเมืองไทยเยอะแล้วมาขอพรเทพเจ้าญี่ปุ่นมั้ง
คิดดูเองถ้าเกิดใครมาแก้บนใครมาบนที่ญี่ปุ่นเนี่ยตามมาแก้กันด้วย
ใครบนมาที่ญี่ปุ่นก็ตามมาแก้ด้วยนะเวลาก่อนเข้าเราต้องโค้งคำนับ ความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะครับเวลามาศาลเจ้าต้องมาขอพรเทพเจ้าแต่ก่อนที่ไปขอพรเทพเจ้าก็เหมือนบ้านเรา เขามีความเชื่อว่าต้นไม้เนี่ยมันจะมีเทพารักษ์มีเทวดามีเทพสิ่งสถิตเขาบอกให้ไปกอดต้นไม้ครับแล้วขอพลังจาก ต้นไม้ด้วยอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเนี่ยนะ ที่มีรอยเท้ามา
เราต้องล้างมือก่อนขึ้นข้างบน
ใช่ค่ะ
มือล้าง
ใส่ถุงมือล้างเหรอคะ
เราต้องล้างมือก่อนนะครับ ประตูกลางเนี่ยเขาจะไม่เดินเขาจะเดินซ้ายกับขวา
อันนี้เข้าตรงกลาง
ใช่ไหม
เข้าตรงกลาง
เข้าตรงกลาง เดี๋ยวจะเอาเงินนะครับไป ทำบุญนะครับแล้วก็ไปขอพรจากเทพเจ้านะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวญี่ปุ่นนะครับไปเดี๋ยวขึ้นไป เพราะเราทำพิธีอยู่ เราทำพิธี เราก็มาถึงที่พิพิธภัณฑ์เบียร์นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เบียร์ของซัปโปโรนะเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ทำเบียร์แห่งแรกของซัปโปโรนะครับก็ การดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่พาหนะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเมาไม่ขับนะไม่ใช่ว่า มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราสื่อสารให้คนได้เห็นในอีกมุมหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้แนะสนับสนุนให้คนดื่มสุรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดใช้สมาธิในการรับชมด้วยนะครับ เอาวิจารณญาณโอเคนะครับก็ แหมส่งไปมาเลย นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเขาขั้นตอนการผลิตเป็นยังไงเราก็บอกว่ามีมาเป็น100 ปีแล้วนะครับไปดูกันไป เราจะขึ้นกระเช้ากันละ
皆様、本日はようこそ藻岩山ロープウェイへお越しくださいました。これよりゴンドラは山麓駅を後にし、
เขาบอกว่ามาถึงนี่แล้วต้องตีระฆังนะครับ เพื่อขอพรต่อเทพเจ้า
เขามาคนเดียวแหละดูแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ จุดสูงสุดของซัปโปโรนะครับเพราะว่าตรงนี้ เป็นจุดชมวิวของเมืองนะครับก็ นี่ตรงนี้สวยงามมาก นะครับโอ้โหเมืองเห็นดาวเขาบอกดาวล้านดวง จุดสูงสุดของซัปโปโร เป็นสุดยอดของที่นี่นะครับ ถือว่า เราได้มาถึงแล้วนะครับที่ซัปโปโรนะครับ ลงจากกระเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ ไปห้องน้ำ ยังเปิดแมสไม่ได้ เหงามากเดี๋ยวจะไปทานข้าวต่อนะครับเราจะไปทานข้าวต่อ นี่ฮัลโหล ฮัลโหล ขึ้นเมืองไทยนะครับไปขึ้นรถครับเอามากโอเคครับเดี๋ยวพาไปทานอาหารกันครับไปเจอกันครับ เราจะไปเดินทานุกิซัปโปโร รู้จักไหมทานุกิ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เนี่ย photo โอเคต้องขออนุญาตเขาถ่ายนะครับเพราะว่าอยู่ๆเราไปถ่ายเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเขาจะทำให้ดูนะว่าเป็นยังไง โอเค thank you โอเค นี่เราได้กินแล้ว ขนมปังกับน้ำตาลอ่ะ พรุ่งนี้มาดูได้มีแวนด้วย
โห ดูเลยดู
แวนเจแปนด้วย
แวนสวยว่ะ
One eternity later.
เสียเวลาไปหลายช่วงแต่พรุ่งนี้เราจะไปหมู่บ้าน ชนเผ่าดั้งเดิมของเกาะนี้ไอนุนะครับคือเราต้องไป เพราะว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดถ้าเรามาถึงนี่เราต้องไปเหมือนถ้าไม่ได้ไปมันจะเหมือนคน ต่างชาติไปเที่ยวไทยแล้วไม่ได้ไปหนำหลวงไม่ได้ไปเยาวราชอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลย มันเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่อยากไปให้ดูไงให้เห็น นี่คนญี่ปุ่นเขายังส่งจดหมายอยู่นะครับนี่ตู้ไปรษณีย์นะ สวยด้วยเนี่ยเดี๋ยวปัดให้เขาหน่อย ปัดให้เขาหน่อย เอาปัดให้เขาหน่อย เอาสะอาดหน่อย Hello
What's your name?
What's your name?
My name is
อันนี้เป็นโทรศัพท์เขายังใช้อยู่นะครับมา ทดสอบดูใช้การ์ดนะเราไม่สามารถหยอดเหรียญ อ๋อมีหยอดเหรียญ สามารถโทรฉุกเฉินได้ โอ้โห นี่เดินมาหลายโล โอ้ยไม่ไกลขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเลยเข้าพักโรงแรมนะครับ KO Plaza นะครับก็โรงแรมอยู่ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นก่อนใช่ไหม
I
โอเค ไป